และแขกรับเชิญของเรานะครับที่จะมาบอกเล่ารายละเอียดครับนายแพทย์ตนุพลวิรุณหการุณครับผู้เชี่ยวชาญอายุรศาสตร์โรคอ้วนจากสหรัฐอเมริกานะครับและผู้อำนวยการศูนย์ Bangkok Royal Life Anti-Aging โรงพยาบาลกรุงเทพสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตะกี้เกริ่นไปครับก็สาวๆหลายคนพอใช้คำว่าลดน้ำหนักมันก็เลยให้ความสำคัญเกี่ยวกับตัวเลขที่ตราชั่งอย่างเดียว
ครับ
โดยที่ไม่ได้ดูรวมๆว่ามันจะดีต่อสุขภาพ
อืม
ดีไม่ดีมันอาจจะทำลายสุขภาพด้วยซ้ำไปเพราะว่ามันจะมีผลตามมาใช่ไหมครับบางคนลดแล้วโทรม
ใช่ครับ ครับ
บางคนแบบมีโยโย่ดีไม่ดีคือมันจะคืนกลับมาเยอะมากกว่าที่ลดไปอีก
ใช่ครับ คือเรื่องการลดน้ำหนักเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมว่าทุกคนในชีวิตหนึ่งมักจะเคยทำ
ครับ
นะครับหรือว่าเคยลองหลายๆวิธีด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วในความเข้าใจของคนส่วนใหญ่เนี่ยหรือว่าความเข้าใจโดยเฉพาะคุณผู้หญิงคุณจริงคุณผู้ชายด้วยนะครับว่าน้ำหนักจริงๆแล้วเนี่ยในการลดเนี่ย
หลายครั้งด้วย <laughs> ครับ
มันไม่ใช่เป็นตัวเลขที่เราเห็นบนตาชั่งอย่างเดียว
ครับ
บนตาชั่งเนี่ยเป็นน้ำหนักที่รวมทั้งร่างกายมีทั้งกล้ามเนื้อมีทั้งกระดูกมีทั้งเลือดมีทั้งฉี่มีทั้งไขมัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโดย ส่วนใหญ่หรือว่าโดย common sense ของคนปกติเวลาเราอยากจะลดน้ำหนักเนี่ยสมมติพี่เอิร์ธอยากจะลดน้ำหนัก
ครับ
เราก็มักจะทำคล้ายๆกันคือไม่กินข้าวเย็นกินข้าวเช้าน้อยหน่อยกลางวันกินนิดนึง
ครับ
แล้วออกกำลังกายเยอะๆน้ำหนักก็ลดลงมาสัก5โล10โล
ครับ
นะครับแต่5-10กิโลนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันเกิดมาจากขาดสารอาหารเรากินน้อยเนี่ยสิ่งที่เสียไปเนี่ยกลายเป็นใน5โลเป็นกล้ามเนื้อสัก2โลเป็นกระดูกไปนิดนึงเป็นฉี่เป็นอึเป็นไขมันอยู่นิดเดียว
อือหือ
2-3 ขีด นี่คือสาเหตุที่บางครั้งเนี่ยพอน้ำหนักบนตาชั่งลงไปเยอะทุกคนก็ดีใจดีใจก็แบบฉันลงไป5กิโลไปไหนมาไหนคนเห็นก็บอกเอ๊ะ
อืม ผอมแล้วนี่อะไรเงี้ยอ๋อแต่ว่ามันป่วยมันผอมแบบโทรมหน่อย
ป่วยหรือเปล่าหรือเป็น หรือเป็นมะเร็งทำไมหน้าตอบลงทำไมดูโทรมลงสิ่งเหล่านี้เพราะเราเสียของดีไปด้วย
อือหือ อ
เอวไม่เล็กลืงเลยนะครับ
ม อืม
นี่คือที่มาของสมาคมเวชศาสตร์โรคอ้วนเนี่ยหรือว่า obesity medicine ในอเมริกาเนี่ยเขาถึงมีแผนกนี้ขึ้นมาเพราะประชากรอเมริกาเนี่ยมีโรคอ้วนสูงเป็นอันดับหนึ่งของโลก
อ๋อ
เวลาเราไปอเมริกาเราเห็นว่าโอ้โหคนอ้วนเต็มไปหมดเลยนะครับ
เออจริงด้วย ใช่ใช่
ถ้าเขามาลดกันที่น้ำหนักอย่างเดียวเนี่ยสิ่งที่ยากคือ มัน maintenance ไม่ได้ความหมายคือเวลาเราลดลงเยอะหรือน้อยเนี่ยไม่ได้ยากเท่าทำยังไงให้น้ำหนักที่ลดลงไปอยู่เหมือนเดิมไปตลอดปีหรือ2ปีส่วนใหญ่ก็ทำกันลดไป5โลแป๊บเดียวพอตรุษจีนปีใหม่
อือหือ เทศกาลมาปุ๊บ
คริสต์มาส ขึ้นมาอีกแล้วเหมือนเดิมนะครับสิ่งที่ยากคือจะทำยังไงให้น้ำหนักเนี่ยคงที่แบบนั้นเลยเป็นที่มาว่า
ครับผม
obesity medicine เนี่ยคือการทำอะไรก็ได้ในการช่วยลดไขมันส่วนเกินไม่ใช่น้ำหนักแหละ
อืมครับผม
เพราะฉะนั้นเวลาคนไข้มาที่แผนกเนี่ยหรือว่ามาปรึกษาเนี่ยเราจะไม่เน้นย้ำว่าไปชั่งน้ำหนักแล้วดูนะเพราะผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยประจำเดือนมาน้ำหนักก็ขึ้นชั่งตอนเช้ากับตอนเย็นน้ำหนักก็ไม่เท่ากันขึ้นเครื่องบินนานๆลงมา
อืม มันมีปัจจัยประกอบส่วนอื่นด้วย
ใช่ขาก็บวมอีกอย่างนี้เป็นต้น
และจริงๆคำว่าโยโย่เนี่ยหลายคนก็เข้าใจว่ามันน่าจะมาจากผลของยาลดความอ้วนอย่างเดียวจริงๆมันไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ครับ จริงๆจริงๆมีหลายสาเหตุถ้าเกิดมันเกิดขึ้นมาจากเราไปบีบคั้นร่างกายโดยการที่เราไม่กิน
ครับ
โดยการที่เราไปซื้อยามากินแบบหยุดความหิว
ครับ
หรืออะไรก็ตามที่เราอดอยากปากแห้งพอวันหนึ่งเราเลิกทำมันก็เหมือนเขื่อนที่มันแตก
ครับ
เราก็จะกินกลับไปเหมือนเดิมเพราะร่างกายเราเนี่ยต้องรักษาตัวเองไว้ให้เรากินกลับไปเยอะๆเท่าเดิมเขาถึงเรียกโยโย่
อืม ครับผม ครับผม
แต่การลดไขมันเนี่ยเราจะไม่วัดที่น้ำหนักบนตาชั่งก็จริงแต่เราจะวัดกันที่สัดส่วนมากกว่า เพราะฉะนั้นน้ำหนักจะลงเยอะหรือลงน้อยถ้าเอวเล็กลง2นิ้ว3นิ้วถือว่าดีมาก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราดูว่าน้ำหนักเราเกินไหมเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้ง่ายๆเช่น
อืม
BMI BMI คือ Body Mass Index ก็คือเอาน้ำหนักมาหารด้วยส่วนสูงยกกำลังสองเป็นตัวเลขเท่านี้เท่านี้เพราะบางครั้งเนี่ยในการตรวจเนี่ย
ครับผม
<coughs> เราต้องใช้การสแกนครับพวกนี้เขาเรียกว่า DEXA whole body คือดูซิว่าร่างกายเราทั้งหมดเนี่ยเรามีไขมันเกินเท่าไหร่ ผู้หญิงบางคนหนัก40กิโลกรัมพุงเบ้อเร่อเลยมี
อ๋อ
fat เกินก็ต้องลดนะ
อืม
ผู้ชายบางคนมา90กิโลกรัมเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อเล่นรักบี้มาไม่มีไขมันเลยไม่ต้องไปยุ่งกับเขา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อืม
obesity medicine คือการช่วยให้ไขมันส่วนเกินเนี่ยลดน้อยที่สุดโดยที่เราไม่ได้ไปจับที่น้ำหนักสรุปเอาเฉพาะของที่ไม่ดีออกมาคือไขมันของที่ดีก็ยังค้างอยู่ข้างใน
ครับ ก็คือจริงๆหมายรวมทั้งหมดเลยนอกจากเอวแล้วถ้าสมมุติว่าผู้หญิงบางคนตัวใหญ่ๆหน่อยเขาก็จะขาใหญ่เพราะตะกี้ภาพที่เราเห็นขึ้นก็คือเขาก็จะมีผลระยะยาว
ครับ อ่า ครับ ใช่
ผิวแบบเปลือกส้มซึ่งมันก็ทำให้นุ่งสั้นไม่ได้ความมั่นใจทั้งหมดมันหายไป
ใช่ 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 ความสำคัญอยู่ที่ถ้าเราลดน้ำหนักแล้วเราปล่อยให้ของดีเป็นกล้ามเนื้อเป็นอะไรออกไปจากการอดอาหารเนี่ย
ครับ
เราจะดูแก่ลง แต่เมื่อไหร่ที่เราลดเฉพาะไขมันออกไปเนี่ยเมื่อไหร่เซลลูไลท์หายแขนเล็กเอวเล็กสะโพกเล็กก็หมายความว่าหลอดเลือดเราไขมันก็ต้องน้อยลงตับเราก็ต้องไขมันดีขึ้นร่างกายก็ดีขึ้น
อืม อ๋อ มันเกี่ยวรวมทั้งหมดเนาะ
เมื่อไหร่ body fat หรือไขมันลดลงเราจะรู้สึกว่าเรา อายุน้อยลงเพราะการไหลเวียนดีขึ้นเขาถึงบอกว่าในการวิจัยเนี่ยประมาณคร่าวๆถ้าเอวเราใหญ่ขึ้นประมาณ1นิ้ว
ครับ
เราอาจจะเข้าสู่การเป็นโรคและตายไวขึ้นประมาณ2ปี
โอ้โห
กลับกันถ้าเอวเราเล็กลง1นิ้วนี่คือต้นเหตุเลยถ้าเกิดสมมุติเราจะทำว่าเราไม่อยากเป็นเบาหวานความดันไขมันโรคหัวใจโรคเกาต์โรคเส้นเลือดแตกเส้นเลือดตีบสิ่งที่ง่ายที่สุดในการทำแต่คนส่วนใหญ่มักจะเพิกเฉยไปเพราะไปกินยาแทนคือ
ครับ ครับ
การลดไขมัน มันถ้าเอวเล็กลง1นิ้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์การตายหรือว่าเราจะอายุยืนขึ้นประมาณ2ปี
ครับ
นี่คือสิ่งสำคัญที่ใน obesity medicine เนี่ยเราให้ความสำคัญกับขนาดของไขมันพวกนี้
อืม
เพราะถ้าเมื่อไหร่ไขมันน้อยลงคอเลสเตอรอลก็ต้องน้อยลงไตรกลีเซอไรด์ก็น้อยลงแล้วออกกำลังเพิ่มขึ้น สิ่งเหล่านี้คือวิธีที่ถูกต้องในการช่วยลดเพราะในการลดน้ำหนักจริงๆเนี่ยเราต้องกินข้าวครบ3มื้อนะครับ
ครับ
การอดอาหารมื้อหนึ่งเนี่ยน้ำหนักขึ้นแน่ในบั้นปลายเพราะฉะนั้นแล้วกินเช้ากินกลางวันกินเย็นแล้วต้องมาดูด้วยว่าคนไข้ส่วนใหญ่ที่มาเจอผมเนี่ยกินเยอะไม่ค่อยกลัวนะส่วนใหญ่กลัวกินแล้วไม่เผาผลาญคือกินแล้วไม่ออก
อืม
ปัญหาคนส่วนใหญ่คือกินนิดเดียวกินน้อยมากแต่ทำไมไม่ลงเลยพอไปตรุษจีนปีใหม่ปุ๊บขึ้นไปหลายกิโลเลยสิ่งเหล่านี้บางครั้งอาจจะมาจากภาวะไม่สมดุลของฮอร์โมนในร่างกายในเรื่องเมตาบอลิซึม
อ๋อ ครับผม อืม
บางคนเมตาบอลิซึมต่ำกินน้อยแต่อ้วนง่ายบางคนมีพันธุกรรมเบาหวานบางคนมีเรื่องของคอเลสเตอรอลสิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจจะจำเป็นต้องเจาะเลือดมาดูว่าเราจะต้องเพิ่มฮีตเตอร์ตัวไหนให้แรงขึ้นในการช่วยเผาผลาญร่างกายแล้วร่างกายก็จะไขมันออกไปได้เร็วกว่าเดิม
ครับผม ถ้างั้นต้องรบกวนคุณหมอฝากปิดท้ายแบบนี้ดีกว่าครับว่าถ้าสมมติว่าอยากจะลดน้ำหนักแบบถูกต้องคุณผู้ชมควรจะต้องทำยังไง
ครับ ง่ายๆนะครับคล้ายๆกับที่ผมพูดในเรื่องของการชะลอความแก่
ครับ
นะครับหนึ่งการลดน้ำหนักที่ถูกต้องคือเช้ากินอะไรก็ได้
อือฮึ
กินแป้งกินข้าวกินอะไรได้
ครับ
กลางวันกินเหมาะสมนะครับหนึ่งชามก๋วยเตี๋ยวข้าวมื้อเย็นไม่กินแป้งเลยนะ
อืม
มื้อเย็นขอเป็น no carbohydrate คือกินโปรตีนกินสเต็กกินผักแต่อย่าอดอาหาร
ครับ
แล้วเพิ่มการออกกำลังกายให้ได้สักวันละ20นาที3ครั้งต่อวันแค่นี้ก็จะช่วยในการลดไขมันส่วนเกินได้เยอะเลยนะครับอย่าไปอดอาหารกินโปรตีนในมื้อเย็นแต่ไม่กินแป้งเลยเนี่ยจะถือว่าดีที่สุด
อืม ครับผม
ในการไล่พวกเซลลูไลท์พวกนี้ออกไป
นะครับผมนะครับเป็นหลักรวมๆง่ายๆแล้วก็มั่นใจว่าถ้าสมมติว่าตั้งใจจริงๆผมว่าทำได้อย่างแน่นอนแล้วก็ต้องมีการลดละเลิกหรือว่าเลี่ยงบ้างสำหรับงานปาร์ตี้หลายๆคนที่จะต้องแบบว่าจะต้องเผชิญเพราะมันจะต้องมีเครื่องดื่มมาด้วยของหวานมาด้วยมีขนมตามมาอีกเยอะนะครับผม
ใช่ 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 โดยเฉพาะแอลกอฮอล์ด้วยครับที่ทำให้บวมง่าย
อืม อ๋อโอเคครับผมขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับ
ใช่ โอเคครับ ได้ครับ
เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของกระแสข่าวมาณตอนนี้เลยครับที่คุณผู้ชายหลายคนบอกว่าถ้ามันมียาที่จะช่วยเพิ่มและก็เสริมสมรรถภาพให้กับคุณผู้ชายจะเป็นอย่างไรติดตามช่วงหน้าสักครู่ครับ